พุทธเจ้าสอนว่าให้มีผัวเดียวเมียเดียวมีความสงบร่มเย็นขนาดไหนท่านไม่ได้สอนว่าให้ละ ให้ถอดให้ถอนให้หมดกิเลสกามกิเลสครองบ้านครองเรือนอย่าให้มีพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น เราอยู่ในฐานะที่จะ ปฏิบัติ ไปตามกำลังความสามารถของเราต้องมีครอบครัวเย่อเรือนมีผัวมีเมียพระพุทธเจ้าก็ไม่ห้าม ให้มี แต่ให้มีผัวเดียวเมียเดียวนะ ถ้ามีมากกว่านั้นเป็นไฟหญิงกาฝากชายกาฝากเผาบ้านเผาเรือนครอบครัวไม่มีเหลือลูกเล็กเด็กแดงถูกเผาไหม้ไปหมด ต่างคนต่างไปหาสองผัวสามเมียเข้ามาแล้วเป็นอย่างนั้น ท่านเห็นว่าเหล่านี้เป็นฟืนเป็นไฟท่านจึงตัดออกไม่ให้เข้ามายุ่ง ให้มีเฉพาะหลักธรรมชาติอย่างเดียว ธรรมชาติคือมีผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้น อยู่กันจนกระทั่งวันตายก็หาความทุกข์ไม่ได้ละมีแต่ความสุขฝากไป